เปิดมา 22 ปีแล้วค่ะ 22 ปี เป็นสูตรของที่บ้านเลยของม้าเป็นคนคิดค้นสูตรต่างๆมา ต่างๆมาค่ะ แล้วก็สืบต่อมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นมาสองรุ่นแล้ว ก็ตัว signature เลยก็คือข้าวหมกไก่เนี่ยค่ะ เป็น ข้าวแรกเลยที่ว่าทำขึ้นมาก่อน แล้วก็ต่อมาก็เป็นข้าวมันข้าวอะไรก็ตามมาค่ะ ลง TikTok อะไรก็ดังขึ้นขายดีขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 10 สาขาค่ะ สาขาล่าสุดจะอยู่แถวเราจะขายในโซนหาดใหญ่ในหาดใหญ่หมดเลย สาขาล่าสุดสาขาที่ 10 ก็อยู่ที่ แถวคิวรถตู้อะค่ะ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มค่ะ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มมีวันหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ อยากจะขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เพราะว่าที่ ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าซ้ำๆลูกค้าหน้าใหม่ก็เยอะขึ้นเดี๋ยวนี้นะคะ แล้วก็ ขายดีขายดีช่วงนี้ขายดีเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่า มันดังมาจาก TikTok อะไรแบบนี้ค่ะ
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด